สวัสดีนะท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะวันนี้เราก็ หยุดงานนะทุกท่าน นะวันนี้ไม่ได้ไปทำบ้านลุงเลื่อนนะหนึ่งวันนะทุกท่าน เนื่องจากผมจะวิ่งเข้าไปสกลนะฮะ เราไม่ได้หยุดหรอกผมผมยังยังทำอยู่นะแต่ว่าทำในการขับรถ นะฮะ วิ่งเข้าสกลนะทุกท่านไปซื้อ ไม้ฝานะครับไปซื้อไม้ฝา ผมก็ได้คำนวณไม้ฝาไว้แล้วล่ะนะครับแล้วก็ จะไปซื้อแผ่น เอ่อ แผ่นอลูซิ่งลอนเล็กนะฮะแผ่นอลูซิ่งลอนเล็กหนึ่งแผ่น เพื่อไปทำประตูด้านหลังนะครับ อ่า ส่วนเหล็ก หรือว่าบานพับอะไรต่างๆเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ลูกปืนสำหรับทำบานสไลด์ก็เตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่ไม้ฝานะครับเพราะบานบานสไลด์เนี่ยมันมันต้องเอาไม้ฝามายิงด้านนอกก่อนหนึ่งแผง แล้วค่อยไปยิงด้านในแล้วค่อยทำโครงเหล็กไว้ง่ายไม้ฝาไอ บานสไลด์เนี่ย เอาไว้ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกท่านเพราะว่าผมเคยทำแต่ขั้นตอนสุดท้าย นะยังไม่เคยทำก่อนนะยิงไม้ฝาอะไรเสร็จเรียบร้อยค่อยมาทำบานสไลด์ นะครับแบบนั้นเอา นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้นะฮะจะเดินทางนะ เข้าไป ในเมืองเนาะนะครับเข้าไปในเมือง เพื่อซื้อนะครับไม้ฝานะครับ อ่ะ เอฟ ซี คงอยากอยากจะรู้เนาะนะครับก็มีการเคลื่อนไหวของ อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะท่านได้เมตตาบ้านลุงเลื่อนมานะครับแล้วก็มีบิลค่าใช้จ่าย นะครับเมื่อวานก็สองบิลเนาะเมื่อวานนะไปซื้อเหล็กนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ติดตั้งบานสไลด์หรือว่าติดตั้งประตู สี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับเมื่อวานก็ใช้เงินไป พันกว่าบาทนะ เอฟ ซี ก็คงจะสงสัยว่า จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไม้ฝาจะพอไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี ดูนะฮะว่าเงิน อ่าที่จะซื้อไม้ฝาเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะ อ่า ขออนุญาตให้ดูนะ อ่าทีนี้เราจะมาเปิดนะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เพื่อความกระจ่างใส นะครับแล้วก็เห็นด้วยกันนะผมจดอะไรไปบ้างนะทุกท่าน มันจะได้ ชัวร์ๆไปเลยเนาะ อ่าเราจะเปิดสมุดนะที่ทำบ้านของลุงเลื่อนนะทุกท่านมันจะมีรอยอันเก่าอยู่นะทุกท่านสังเกตดูเพราะผมลบไปแล้วมันไม่ค่อยออกอืมผมก็เขียนไล่ลงมามาใหม่เรื่อยๆมันเป็นสมุดที่ราคาถูกนะ อันนี้มันเป็นสมุดราคาถูกเวลาเราลบไปแล้วมันยังมีคราบอยู่ นะกระดาษมันอ่อนนะทุกท่านกระดาษเนื้อเนื้อกระดาษมันอ่อนเวลาเราลบบ่อยๆแล้วมันจะถลอกออก อ่าเพราะฉะนั้นก็มีงบตอนนี้นะฮะในการสร้างบ้านของลุงเลื่อนนะล่าสุดนะฮะ คุณป้าเนาะรัตติยานะที่ผมทำคลิปไปเมื่อ วันก่อนนะทุกท่านมอบ สองพัน นะครับร่วมสร้างบ้านให้กับลุงเลื่อนนะแต่ว่าจริงๆท่านได้มอบนะ เยอะอยู่นะทุกท่านท่านมอบให้ อ่าค่าขนมค่าอะไรด้วยนะนี่นี่นี่ คุณป้ารัตยานี่คุณป้ารัตยามอบให้จริงๆอ่ะ สองพันหกร้อย นะฮะร่วมสร้างบ้าน สองพัน ให้น้องเอิร์ธสองร้อยให้ลุงเลื่อนสองร้อยให้นายโพธิสองร้อยรวมเป็น สองพันหกร้อย นะทุกท่าน รายละเอียดครบสมบูรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่อง อ่ะ <coughs> อ่ะอันนี้คือยอด อ่าดูยอดตัวนี้ก่อน นี่คือยอดเงินทั้งหมดที่เราสร้างบ้านของลุงเลื่อนนะทุกท่าน เมื่อวานเนี่ยมีชาวบ้านมาถามผมอยู่นะครับว่าเอ๊ะ อ่าบ้านของลุงเลื่อนเนี่ยสร้างหมดไปกี่แสนแล้วคือเขาไม่ได้ถามว่ากี่กี่หมื่นนะเขาถามว่ากี่แสนนะ เออเขาถามว่ากี่แสนแล้ว ผมก็ให้เขาเดาเขาก็เดาว่าประมาณแสนแสนกว่าแล้วเขาบอกงี้ผมก็เลยบอกว่าไม่ถึงแสนเขาก็เดาว่าประมาณสักหกหมื่นเจ็ดหมื่น นะเออ เจ็ดแปดหมื่นเขาเดามาประมาณนี้ นะนี่ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีได้เมตตามาหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะรวมเบ็ดเสร็จยกยอดมาจากบ้านของน้องกิฟแล้วนะหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะทุกท่านหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่คือยกยอดมารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วนี่นะ อ่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วนะทุกท่านมีผู้ใหญ่ใจดีเมตตามาทั้งหมดนะ สิบเอ็ดท่านนะฮะอ่า มาทีนี้เราจะมาดู นะครับในส่วนของ ค่าใช้จ่ายกันบ้างนะทุกท่านนี่หน้านี้ค่าใช้จ่ายนะ อันนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกสักนิดนึงเอออ่ะ <coughs> อันนี้คือหน้าที่เป็นค่าใช้จ่ายสังเกตดูรอยลบของผมในกระดาษแทบเปื่อยแล้วพี่น้องต้องหาซื้อกระดาษที่มันเนื้อแข็งดีๆกว่านี้หน่อย นะครับ เวลาเราลบบ่อยๆมันจะได้นี่นะเพราะทุกครั้งที่มีการอัปเดตเนี่ยผมก็จะลบยอดอันเก่าออกแล้วก็เขียนอันใหม่ใส่ นี่เห็นไหมในรอยเก่านี่เพียบเลย <laughs> เออ อ่านี่ก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะทุกท่านนะครับล่าสุดเมื่อวานที่เราซื้อเนาะเหล็กนะสามเส้นห้าร้อยห้าสิบห้าบาท แล้วก็มีไปซื้อชุดติดตั้งบานสไลด์แล้วก็ติดตั้งประตูไม่ว่าจะเป็นบานพับแล้วก็ อ่ากลอนล็อกประตูมือจับแล้วก็มีสเปรย์พ่นหนึ่งหนึ่งป๋องด้วยนะทุกท่านรวมเป็นเซ็ตสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทไปซื้อที่ร้านเฮียอยู่ อ่าผลแพงเนาะท่านแถมกระสู้มาสองขวดนะแล้วก็ขอบพระคุณแกมากนะฮะ อ่า นี่นะทุกท่าน แล้วเงินที่เราเหลืออยู่นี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 ่ เงินที่เราเหลืออยู่เราใช้จ่ายนะเราใช้จ่ายทั้งหมดนะหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทอันนี้คือในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย นะทุกท่านถ้าผมเขียนอันไหนผิดถูกอะไรยังไงก็ เอฟ ซี ทักท้วงได้นะทุกท่านถ้าตัวไหนมันขาดหายไปนะฮะช่วยกันนะพี่น้องเพราะว่าผมทำคนเดียวบางทีก็หลงลืมนะ เอออ่ะ ยอดนะค่าใช้จ่ายนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ คงเหลืออยู่ตตอนนี้เลยนะทุกท่านนะตอนนี้นะ หกพันหนึ่งร้อย หกสิบแปด นะ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะซึ่งผมว่านะ ไม้ฝาเนี่ย อาจจะ พอนะทุกท่านอาจจะพอเลยนะ อาจจะซื้อไม้ฝาเนี่ยพอ นี่ครับแต่ไอระบบไฟเนี่ยผมไม่ได้มั่นใจนะว่าจะ ซื้อหลอดไฟยังไงติดตั้งให้ลุงเลื่อน นะอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์อย่างที่เราคิดกันนั่นแหละ เพราะอันนี้เราไม่รู้ว่าจะซื้อไม้ฝาแล้วมันจะหมดเท่าไหร่อะนะ เออเดี๋ยวก็ไปลองซื้อดูก่อนนะไม้ฝาไม่รู้ราคามันขึ้นหรือลงแล้ว นะ เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปซื้อไม้ฝากันนะทุกท่านนี่มีอยู่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท นี่ครับอันนี้คือในส่วนของ นะค่าใช้จ่ายยอดคงเหลือนะทุกท่าน ส่วนบิลนี่สังเกตดูว่ามีสิบสาม นะมีสิบสามรายการนะทุกท่าน อันนี้หนึ่งรายการที่หนึ่งรายการที่สอง อันนี้รายการที่สาม นี่รายการที่สี่ ที่ห้า ที่หก นี่ที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้า อ่าที่สิบ ที่สิบเอ็ด ที่สิบสอง ที่สิบสามนี่ผมก็เรียงรันไว้ตามลำดับเลยนะหายห่วงมีบิลทุกตัวอันนี้มันไม่มีดินบิลนะถมดินเนี่ยผมเขียนขึ้นมาเอง อันนี้ก็เหมือนการจ้างรถดันดินเนี่ยมันไม่มีบิลให้นะเขารถไถเขาไม่ได้เขียนบิลให้ก็เขียนเองที่เหลือก็จะเป็นบิลจากร้านหมดเลยนะ นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนอกเหนือจากงบประมาณในการสร้างบ้านของลุงเลื่อนนี่ตามนี้เลยนะทุกท่านจดอ่าถ้าใครจดไว้ได้ก็จดแล้วก็ถ่าย แคปหน้าจอไว้ได้ก็แคปเนาะนะอันนี้คือรายละเอียดทั้งหมดนะฮะในส่วนของนอกเหนือจาก ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้สร้างบ้านลุงเลื่อนเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่าค่ากับข้าวค่าน้ำมูกน้ำมันนะสินน้ำใจนะที่ผู้ใหญ่ใจดีเมตตามานะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างพัดลมอะไรต่างๆผมก็เขียนรายละเอียดในนี้หมดเลยนะทุกท่าน นี่เต็มหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะข้ามมาหน้านี้แล้วนะ เออเพราะตอนนี้เต็มแล้ว นะครับอ่ะให้ เอฟ ซี ดูประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยววันที่ส่งมอบบ้านอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟังอีกทีนึงว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาข้าวข้าวอะไรยังไงบ้างอันนี้ผมไม่ได้รวมนะผมให้ดูเป็นรวมๆนะท่านผมไม่ได้รวมยอดอะไรต่างๆนะว่าบางทีแบบผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตาข้าวข้าวมาพ่วงกับอ่า มอบเงินสร้างบ้านด้วยมันก็เลยรวมยากนะเออ มันก็เลยไม่ได้รวมนะเขียนให้เห็นดูเท่านี้ก่อนนะ โอเคนะวันนี้ก็จะเดินทางนะครับไปซื้อนะครับ ไม้ฝานะเดี๋ยวขี่รถคันนี้ไปนะท่านบรรทุกมาเลยนะ อ่าโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ